สวัสดีครับ วันนี้แอดพนาชาแนลพามาบุกตะลุยแดนอีสานกันอีกแล้วนะครับ
ปราสาทเขาพนมรุ้ง
ลุยๆแบบลุยๆมาหลายที่แล้วครับ วันนี้
ถึงแล้วครับ
บุกปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
หรือปราสาทหินพนมรุ้งนั่นเองนะครับ
หลังจากตะลอนทางอีสานมา อาทิตย์เกือบอาทิตย์เต็มๆครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ก็คงเป็นที่
จังหวัด บุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ปราสาท
วันที่สี่วันที่ห้าครับวันนี้นะครับเนาะ
เขาพนมรุ้งนะครับ เขาพนมรุ้ง
วันที่ห้า ตะลุยอีสาน
มองหลังๆนั่นคือตัวปราสาทนะคือนี่คือบันไดทางขึ้นนะครับ
ท้ายนี้นะครับ ห้าวันมาครับ
บันได
จากตะลุยเทียนแห่พรรษา
ขึ้นปราสาทนะครับ
ตะลุยบุรีรัมย์
สาเขาพนมรุ้งก็มองลิบๆทางด้านโน้นนะครับ
มาครับเนาะ
นี่คือความงดงาม
เจอกันด้านบนนะครับ
ความอลังการของคนโบราณครับบรรพบุรุษเรานะครับ
ครับเชิญเลยครับ
ที่สรรสร้างปราสาทนี้ให้เราได้
หาคลิปละ
รับชมกันนะครับ ดูกันนะครับ นี่คือด้านบนปราสาทนะครับ ด้านบนปราสาท ปางใหญ่ที่มองเห็นไกลๆนะครับเนาะ ปางใหญ่ ตัวปราสาทใหญ่แล้วครับตัวปราสาทที่มี ตำนานเล่าขานเรื่อง พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่โดนขโมยไปที่ชิคาโกนะครับเนาะได้ ทวงคืนมาโดยรัฐบาลไทยในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ เป็นแรงขับดันของวงคาราบาวนะครับนะครับเราทวงคืนทับหลังนารายณ์บรรทมบรรทมสินธุ์นั่นเองนะครับนี่จะเป็นตัวปราสาทครับตัวปราสาทของทับหลัง ตัวปราสาทของเขาพนมรุ้งนะครับเขาพนมรุ้งตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นมาไม่ไกลครับก็ขึ้นมาไม่ไกลก็จะเจอตัวปราสาทเดินลัดเลาะบันไดขึ้นมานะครับก็เจอ นี่คือปราสาทของ คนไทยเราครับคนไทยเราแน่นอนตรงนี้นะครับคงไม่มีใครมาแย่งอีกนะครับ อลังการครับคนโบราณสร้าง ได้ดีมากครับได้ดีมากตรงปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ ก็พาชมนะครับพาชมนะครับเนาะ วันนี้ฝนตกลินๆครับฝนตกลินๆนิดๆนะบรรยากาศดีครับขึ้นมาเย็นๆวันนี้ จะมารอดูพระอาทิตย์ตกไม่ได้ดูนะครับพอดีฝนตกซะก่อนเลยวิ่งเข้าปราสาทกันหมดครับ
ครับผม
นี่เป็นตัวปราสาทนะครับด้านหน้าบันตรงนั้นจะเป็นนี่ครับ
ครับผม ถ่ายไหมครับรูปตรงนี้ผมถ่ายให้ มันเป็นพระนารายณ์นะ
ตรงนี้ครับที่คาราบาวทวงคืนมานั่นคือ
ถ่ายก่อนทำได้นะครับผมถือไปเรื่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามไปดูพี่ในเพจ
ทับหลังนารายณ์บรรทมบรรทมสินธุ์นะครับตรงนี้อยู่หน้าบันปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้ครับที่โดนถูกขโมยไปขายโดยพ่อค้า
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม ครับ นางนารายณ์บรรทมศิลป์
ไปอยู่ที่ชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
นี่นะครับไฮไลท์ของปราสาทเขาพนมรุ้งตรงนี้
คาราบาวก็ทวงคืนมานะครับทับหลังตรงนี้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งที่แหว่งไปนั้นยังตามไม่เจอครับอีกข้างหนึ่งทางด้าน หัวมือนั้นตามเจอที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วอีกข้างหนึ่งยังหาไม่เจอไม่รู้ไปตกอยู่ที่ไหนนะครับเนาะ ส่วนของ ส่วนประกอบทับหลัง บรรทมสินธุ์ตรงนี้นะครับเนาะ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ อยู่หน้าบัน
นะครับฝนมันตก
ครับตรงปราสาทเขาพระวิหารแห่งนี้นะครับ ก็ พาดูใกล้ๆครับโอ้โหสวยงามมากครับสวยงามมากครับหลังตัวนี้ถ้าเราไม่ได้คืนมามาเนาะ
ตกแล้ว
ตกเป็นของต่างประเทศนี่น่าเสียดายเลยครับ ยุคนั้นสมัยนั้นคาราบาวดังเลยครับทวงคืนทับหลังนารายณ์สิ นารายณ์บำเพ็ญศิลป์อันนี้จะเป็นแท่นบูชานะครับก็เหมือนที่ทราบกันนะครับเนาะ ศาสนาตรงสร้างพระ ปราสาทเขาพนมรุ้งนี่น่าจะเป็นพวกพราหมณ์ฮินดูนะครับเนาะ
เข้าไปดูด้านในครับมันเป็นไง
อิสลามไม่กินหมูนะครับเนาะ
อ้อมนะครับอ้อมไหมฝนตกแน่นอน
ฮินดูไม่กินวัวนะครับเนาะบูชาวัวกันนะครับเนาะ
อ้อมไปดูด้านนอกครับฝนตกนะครับ
บูชาวัวก็
อะไร
นะครับ ก็จะมีรูปวัวอยู่แล้วก็มีแท่นรางน้ำลงไปแบบนี้นะครับ
สวยครับสวยงาม
ทางลงมันด้านหลังด้านหลัง ครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้คือ ทางด้าน ข้างของปราสาทเขาพนมรุ้งครับ วันนี้ฝนตกครับวันนี้มืดนะครับมาเรามาตอนเย็นนะครับไปเข้าไปถ่ายทำข้างในไม่
หัวขาวออกแล้วครับ
ไม่ work เท่าที่ควรนะครับก็เลยถ่ายแต่พอบริเวณด้านนอกนะครับเนาะด้านนอกของตัวปราสาทเขาตรงนี้นะครับ
หัวขาวออกบินแล้วครับ
ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับเขาพนมรุ้งคือปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ
อ้อมไปนี่ครับ
เราจะรู้จักกันสองชื่อนะครับอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ไม่ให้ข้ามครับ อ้อมมาได้ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สวยครับสวยงามเลยครับนี่
นี่ครับความงดงาม เข้าไปดูด้านในครับโอ้โหมืดครับตอนนี้ครับมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยครับมืดครับ มืดแล้วครับวันนี้มืดนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเรามองมันเลยครับมาตอนเย็นนะครับ จะเห็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้มันจะมืดไปหมดครับมืดไปหมดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเนาะ ส่วนปราสาทตรงนี้นะครับ ครับดูครับมันมืดไปหมดเลยครับมันมืดไปหมดเลยแอดปนาไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะนะ ปราสาทดูออกมาด้านนอกครับเราออกมาด้านนอกก็อาจจะมองเห็นได้ชัดเจนหน่อยนะครับ จะพอแยกแยะได้บ้างนะครับ ด้านในมืดมากครับมืดมากมันมีไฟนะปราสาทตรงนี้ไม่มีไฟนะเขาอนุรักษ์แบบเดิมๆไว้นะครับ นอกจากมีงานจัดงานครับจะมีไฟประดับ ไฟยิงแสงสีขึ้นแค่นั้นเองครับ นี่คือตัวปราสาท ด้านในปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับที่มี กับ แท่นบูชายันต่างๆนะครับหลุมต่างๆนะครับ ที่ทำตรงนี้นะครับรางอะไรตรงนี้นะครับ เป็นทางโน้นก็เป็นประตูช่องออกเป็นทางรางน้ำ
นี่หลุมอะไรนะ
ด้านหน้าก็เป็นแท่นบูชายันต่างๆของศาสนาฮินดูในสมัยนั้น
ศักดิ์สิทธิ์อะไรครับ
ยุคนั้นสมัยนั้นนั่นเองนะครับ
ใช้อะไรสักอย่าง
ครับ
อ๋อไปล้างน้ำมานู่นครับ
นี่ครับนี่จะเป็นแท่นวางแบบนี้ครับแท่นบูชายัน
มันเป็นทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ
ด้านในด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ
ไปล้างน้ำไปนู่น
ทางต่อรางลงไปด้านนอกนะครับในส่วนของการทำ
ล้างน้ำ
ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ
ใช้อะไรสักอย่าง ไปล้างน้ำมานู่นครับ เป็นทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปล้างน้ำไปนู่นครับ
นี่บริเวณด้านนอกนะครับ ด้านนอกจะเป็นในแบบนี้นะครับ นี่ก็ยังพอมีคนอยู่ครับ ตอนนี้ก็เจ็บจะหกโมงนะครับ หกโมงแล้ว จะมืดหน่อยครับ พนาเข้ามาก็ค่ำพอดีนะครับ ครับ อันนี้ก็บรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ ที่ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็มาเย็นไปหน่อยครับ วันนี้ก็เสาร้อนไปหลายที่นะครับ ที่นี่พอทันในที่สุดท้ายครับ ที่สุดท้ายสำหรับทริปเที่ยววันนี้นะครับ เที่ยววันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะลุยกันต่อนะครับ วันนี้หยุดที่ปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ วันนี้ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ อันนี้ด้านนอกปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ที่ได้ถ่ายทำมาให้ดูวันนี้นะครับ ก็ ผ่านไปผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์ก็ขึ้นไปดูกันได้นะครับ อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับนี่ตัวปราสาทนะครับมองถ่ายทางด้านนี้นะครับ ด้านนอกก็พอมีความสว่างอยู่บ้างครับ แต่วันนี้ฝนตกนะครับ เลยแลดูมืดครึ้มไปหน่อยครับ ท้องฟ้ากะจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินก็อดเลยครับวันนี้ ก็อดดูกันไป ท้ายสุดคลิปนี้แอดพนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานของช่องพนาชาแนล กันนะครับ ฝากด้วยนะครับ มีโอกาสต่อไปคอยติดตามผลงานของแอดพนาชาแนลกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม